เลเก
เลยตีเลยฮาเลยเนาะก็ดีก็อ่ะ
เออตันทีเลย
ไปเจอที่เรา หยดนะ
เดี๋ยวให้ดูอากาศข้างนอกก่อนนะ ตอนนี้ยาอีโอเลย
นี่ไงแบบแฮอลเลอร์ดอยหัวหมดอ่ะ
เนาะยังไม่ถึงดอย
ยังไม่ถึงดอยเล็กๆกันป่ะ
อันนี้กม ดอยทั้งหมดกม สิบสาม
ประมาณสิบสาม
อืม
ว่าเล็กๆกันป่ะเนาะอันนี้ข้างทางอยู่นะ
โอ้ โห หมอกหมอก อ่ะ
เละปกเละๆเนาะ
อันนี้จะไป ไปไหนนะ
เละ
แต่ไปกันเหรอ
ก็จะโคเนี่ย
และและผมนอนอะไรไปแหละ
ผมน่ะออนเล่เน่
อะไร เออพนอแล้วนี่
เน่ ผมน่ะออนเล่ เละเละทะเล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 ะ
Let's go ผมว่าเนาะมือมะนะ
ฮะ
มือมะเหรอผมว่านะ
มีมาเออมือมาเนี่ยแหละ
มือมะ มือมะมือมะ
อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไอ้แกเกลหรือว่าหนึ่งเนาะทัดไข่เนาะ
อืม
โอ้แต่โบ้เหรอแลปอลลนเนี่ยเนาะแต่เจ้าพวกนี้ตื้อเลยก็เจ้าคนเหรอปกแลกว่าก็ดอกเวลา อืม โอเคบุยบุยหล่อเนี่ย บุยหล่อแกแต่ป้อนเล่นเนาะ แกทะเลหมอกนี่มันเนาะ
อยู่เกล
โอเคโอเค
ไอ้ตัวเดียวเนาะ ไอ้คือวะ ปะ คัดคัดก่อน ผมนอนหนักไหม เมื่อยขาไหมลูก
โอ้น้ำไม่ขายไว้เลย
ผมนอนเมื่อยขาไหม ไม่เมื่อยหรอก ไปไปไป ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับ ดอยนี้ขึ้นง่ายนะไม่สูงเท่าไหร่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดู ทะเลหมอกฝั่งนู้น วันนี้จะมีหรือเปล่านะคิดว่า
มี
เพราะว่าหมอกมันลงข้างล่างหมดละ ต้องไปที่สูงเนาะ ไหวไหม ไหวขึ้นดอยสั้นๆนี้
ไหว
ไหว นี้เรา
ออกกำลังกายแต่เช้า
ไหว ไหวเนาะแต่เสียงนี่หอบเชียว
<laughs>
ไปโมขึ้นไปแล้วคือวะ
ปวดขา
อาโมขึ้นไปแล้ว
มันไม่ปวดขา
<laughs> เราจะเดินไปขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับต้องไปถึงยอดนู่น เราจะเดินขึ้นไป
เฮทอลีเนาะเฮทอลีเนาะดาผู้ป้าเคียเนาะ หามือมาเนาะก็จะโคกโลกลายเนี่ยเนาะฮะ
หนึ่งมา
เฮ้
ผมมันเอาชิวเคล
โหน่าชอบแค่ละ
ชิว ผมเอาชิว
ฮะ
ไปมาพี่พี่เอฟซี ไปกันต่อ
เล่เล่เล่ โอ้ลูกก็จะโคโลเลยนะพวกเลยนะ
เดินอีกนิดนึงนะครับคุณผู้ชมก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะ ดู
เดี๋ยวเลยประมาณที่เจอแล้ววะ
อ๋อเนาะ
ฝั่งนู้นไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนี้ไม่เห็นเลยเลยหมอก
ใช่
ลงเยอะมากเลย
ใช่
<laughs> ทะเลหมอกที่เราฝันมาวันนี้จะได้เห็นหรือเปล่า
อือฮะ
รอลุ้นดู อาโม อาโมถ่ายถ่ายไอ้คือวันหน่อย ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไม่ต้องกดไป เดี๋ยวไอ้คอขึ้นไปก่อนนะ บายบายอาโมตามมานะ อึบอึบ ตามมาตามมา ตามมาตามมา ดูดิหมอก มองนี่แบบ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยอะ
ใช่
ใช่ ไอสดชื่นเนาะ
ไม่ใช่บุยรออ่านเลยเนาะที่เราน่ามีป่ะ
อืม
เป็นป่านนี้ก็ตัวเนี่ย ไอ้แกก็เจ้าเนาะ
แต่คือว่าถึงแล้วลูก ผมมานอถึงแล้ว ดอยนี้เป็นของเรานะฮะทุกคน
จริงป่ะ
ดอยนี้เป็นของเราทำไมถึงเป็นของเราเพราะว่า บนยอดนี้ไม่มีใครเลย <laughs> บนยอดนี้ไม่มีใครเลยเพราะว่ามีแค่เราสองคน อะไรเดี๋ยวแพนกล้องไปรับๆพน
กลายเป็นดอยสวรรค์
ใช่ราสวัสดิ์ เราต้องรออีกหน่อยอ่ะให้หมอกมันหายก่อนอ่ะมันถึงจะเห็นทะเลหมอก
เมื่อเราอ่านไปเลยนะ เปิดที่เอาไว้นะ ถ้าหันเบื่อเข้าตัวไปให้นี่ไปให้กว่าเราเนี่ยเกียร์ยาทะเลหมอกเนาะ อีนี่อร่อยเลยค่ะเนาะ ขอเจ้า
วันนี้เหมือนว่าเราจะไม่เห็นทะเลหมอกนะแต่เป็นแบบ เหมือนไอหมอกขาวๆปกคลุมทั่วยอดเขาเนาะ โดยปกติแล้วที่เรามาครั้งที่แล้วนะ หมอกมันจะอยู่ฝั่งนู้นเยอะนะ
ใช่
ตอนนี้คือหมอกมันอยู่ข้างบนเนี้ยมันก็เลยมองไม่เห็น ต้องรอให้หมอกบนยอด จางอีกสักหน่อยเนาะ
ใช่
ตอนนี้เรามากี่โมงเนี่ยประมาณ
เจ็ดโมง
กี่โมง เจ็ดโมง เรามาเวลาเดิมเหมือนรอบที่แล้วเนาะ เฮ้ยวะมือใหม่อะ มีอ่ะ มีอ่ะ
อืม
มีมีปะ
มีบ้า
อืมไม่ปะ อากาศหนาวนี่แบบไอ้ควาขึ้นมานี่ร้อนเลย <laughs> ทำอะไรอ่ะเป็นไร ยิ้มเหรอ
ชอบ ไอ้คือว่า เมื่อ
มือมา
ไอ้คือว่า ไอ้คือว่าความดาดิเล ไอ้คือว่า อืมพ่อลูกปะปะเนี่ยพ่อลูกกันปะเนี่ย
เหมือนกันไหม
อืม
เหมือนแหละ
พ่อลูกกันปะเนี่ย
<laughs> หมุนนะระวังนะ <laughs> หมุนระวังนะแล้วหมุนเต้วหลอกลงเขานะ
โอ้ย
อ่ะเดินไปแล้วล่ะ สวยมากเลยคุณผู้ชม สวยแบบนะยังไม่เห็นทะเลหมอกนะครับตอนนี้ ดูด้านหลังนี้ หมอกขาวปกคลุมบนยอด เดินไปทางนู้นไหม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
ได้ไหม
ได้สวย
เข้ามาใกล้ๆ
สดชื่นไอ้คือว่า แต่แบบไอ้คือว่ามาได้เหงื่อแตกเลย <laughs> ไอ้คือว่า แม่มาหยา
กระโดดกระโดดหนึ่งสองสาม
ไอ้
ไอ้ไม่หันหน้ามากระโดดหนึ่งสอง
ไอ้
<laughs> เอาอีก
ไอ้
<laughs> เอาอีก
โอ้ยทาบิสะ สาวน้อย สาวน้อยไอ้คือว่า <laughs> สาวน้อย อัปปะ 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 อัปปะ
เห็นเห็นหมอกข้างหลังไหม
อัปปะพาไปไหน
เห็นหมอกข้างหลังไหม
อัปปะพาไปไหน อัปปะ <laughs> อัปปะ <laughs> ไอ้คือวะ บ๊ายบาย
ก็ที่ก็กาเคยโบเลิกจะโคลีเนาะโบเนี่ยบุยแล แลแล
ลา
มาเดี๋ยวที่ก็เจอแล้วบ่เนาะว่าเนี่ยบุยแลแลเนาะมีแต่หมวกสีขาวทั้งนั้นเลย
อืม
ว่าปะ ตาคลีเยอะ
ไปเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นเดินไปเดินไปเลย
โอ้ กลีเฮคลีมา
อืมเดินไปเลยเดินไปเลย
แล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  แลเมื่อยพวกนะแฮเลยก็เจอเขาเมื่อยมันแต่ อืม
ไปอุ้มลูกเดินทางนู้นไป
เนี่ยไปเลยหาเนาะ
เดินไปเลย เดินไปเลย นี่คือว่าหนักไหม
เออ
ไม่หนักนะ
เออ
ฟ้ายังไม่เปิดเลยเราจะได้เห็นหมอกทะเลหมอกไหมเนี่ยวันนี้แต่ก็ไม่เป็นหรอก วันนี้เราเหมือนอยู่บนสวรรค์มากกว่า
ใช่
ไอหมอกปะทะเต็มหน้าเลย
โอ้
โอ้โห ตรงนี้ไงอะปาไอตรงนี้ยังไงผมว่าเนาะที่
โอ้
อาปามากางเต็นท์นอน
อ่ะฮะ
ว่าตอนนี้เขาเอากระท่อมออกแล้วอ่ะ
เออเนาะเออใช่ใช่ใช่
อืม มันพังแล้วแหละ กระท่อมมันพังแล้ว นี่ไงตรงที่อาปากางเต็นท์นอนแถวๆนี้แหละ
โอ้ เอ๊ะถ้าไปละชินะจ๊ะ
เย้
เอ๊ะ ถ้าไปละถ้าไปละ
ดอยนี้เป็นของเรา ไม่มีใครเลย คือวะ มือมาอย่า
มือมามือมา
มือมาเนาะ เดี๋ยวพาเดินไปดู หมอก ไอหมอกนะที่มันลอยมาบนยอดเขานะครับทุกคนข้างบนนี้นะ ก็มองอะไรไม่เห็นเลยประมาณนี้ละกัน ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบฉันหรือว่าชอบภูเขา
ชอบภูเขา
อ้าวไม่ชอบฉันเหรอ
ชอบภูเขา ชอบภูเขา
ไอ้คือ หลังจากนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ฮะ หาลูกไป
หาเลิกไป
เม
ไปเที่ยวต่อปะ บ๊ายบาย
เย้เดี๋ยวก่อนใหญ่ไปหาลูกไปเน่เพียพอเลยเนาะเมื่อกี้เราก็ได้ลือได้พลาเนาะเมื่อกี้หาลูกแกมีเลือได้พลาเนาะแต่พอคนเนี่ยไปให้กว่าบุยรอบุยรอเนาะตัดฝาเด้อเนาะก็ดีกว่าเนาะชั่วเคเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายคือว่า
บ๊ายบายชั่วเคก็ดีกว่าเนาะ โอ้โอ้
เออ
คนละทุกแหละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย